ในหน้าที่ เก้า ข้อที่สองนะครับ ให้เขียนตัวเลขและตัวหนังสือแสดงจำนวนก็ตรงไข่ปลาตรงนี้นี่เองครับ เขาจะให้เราเขียนตัวเลขก็คือมีเลขฮินดูอาราบิกเลขไทยนะครับ แล้วตัวหนังสือก็คือคำอ่านนะครับ ว่าตัวเลขที่ได้มาอ่านว่าอะไรนะครับ เขียนเป็นตัวหนังสือเข้าไป โดยที่เราจะต้องใช้ข้อมูลจากลูกคิดนะครับ เอาไปทำการเติมตัวเลขนะครับ อย่างข้อที่หนึ่งเราเห็นอะไรครับ หลักหมื่นไม่มีอะไรเลยครับ หลักพันนะครับ มีลูกคิดอยู่เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ครับ มี เก้า นะครับ หลักร้อยนับง่ายๆเลยนะครับ เห็นเป็น สาม ครับ หลักสิบเห็นเป็น สอง ครับ และหลักหน่วยก็คือ หนึ่ง ครับ เก้า สาม สอง หนึ่ง หรืออะไรครับ เก้าพันสามร้อยยี่สิบ นะครับ สอง ก็คือยี่นะ แล้วก็ หนึ่ง ก็คือ เอ็ด นั่นเองครับ ฉะนั้นเราเขียนเลขฮินดูอาราบิกก็ตามนี้ครับ เก้า สาม สอง หนึ่ง ส่วนเลขไทยก็คือแปลงให้กลายเป็นเลขไทยนะครับ คำอ่านมันก็คือ เก้าพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ครับ ออกมาได้แล้วครับ เก้าพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ เก้า สาม สอง หนึ่ง เก้า สาม สอง หนึ่ง ถูกต้องนะ มาข้อที่สองเลยครับ ข้อที่สองครับ เราเห็นอะไรครับ ลูกคิดที่หลักหมื่นมีเลขเท่ากับมีเท่ากับสามนะ หลักพันมีเท่าไหร่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ไม่แน่ใจก็ต้องนับนะครับ หก ครับ หลักร้อยมีน้อยกว่าหนึ่งก็ต้องเป็นห้านะ หลักสิบไม่มีครับ หลักหน่วยนี่เต็มผืดเลยครับ ก็เป็นเก้าครับ ไม่มีก็คือศูนย์นั่นเองเนาะ ฉะนั้นจะละไว้ก่อนนะ เอามาทำการเขียนให้ถูกต้องตามตัวเลขก็คือจุดที่ไม่มีใส่ศูนย์นะครับ ก็จะได้ตามนี้ครับ สามหมื่นหกพันห้าร้อย แล้วก็เก้าครับ สามหมื่นหกพันห้าร้อยเก้า ครับ ดังนั้น สามหกห้าศูนย์เก้า เขียนให้เหมือนกับเลขอาราบิกนะครับ ตัวหนังสือก็คือ สามหมื่นหกพัน นะครับ ห้าร้อยเก้า นะครับ ข้อที่สามครับ ข้อที่สามเราได้หลักหมื่นอยู่ที่เท่าไหร่ครับ หมื่นตรงนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เราต้องนับ เพราะเป็นเรื่องของการนับเนาะ เป็นเลขจำนวนนับครับ ก็จะได้เจ็ดนะครับ หลักที่ไม่มีอะไรเลยก็คือ ศูนย์ ศูนย์ อยู่สองหลักนะครับ ก็คือพันกับร้อย ข้ามมาที่หลักสิบครับ เห็นอยู่สองลูกนะครับ ก็คือสอง หลักหน่วยเท่าไหร่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับ ได้ห้าครับ ก็จะเป็น เจ็ดศูนย์ศูนย์สองห้า หรือ เจ็ดหมื่นยี่สิบห้า นะครับ เจ็ด แล้วก็หมื่น เห็นไหม สอง สิบ หรือ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ห้าครับ ก็ได้ออกมาตามนี้ครับ มาข้อที่สี่ครับ ไล่ดูเลยครับ หลักหมื่นมี สี่ตัวนะ สี่ลูกครับ ลูกคิด หลักพันมีสองครับ หลักร้อยมีสี่ครับ หลักสิบมีสาม หลักหน่วยมีสี่ครับ สี่สอง สี่สาม สี่นะครับ ก็เป็นเท่าไหร่ครับ อ่านเลย สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ครับ สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ นะครับ สี่สอง สี่สาม สี่ ครับ เช็คดูครับ สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ครับ สี่สอง สี่สาม สี่ สี่สอง สี่สาม สี่ นะครับ ข้อที่ห้าครับ ในข้อที่ห้าแล้วนะครับ ข้อที่ห้านับไปทีละหลักเลยครับ หลักหมื่นมีเก้าลูกนะ ลูกคิด หลักพันไม่มีครับ หลักร้อยมีเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เพื่อไม่ให้ผิด เพื่อไม่ให้ผิดพลาดนะครับ เรานับดูให้ชัดเจน หลักสิบไม่มี และหลักหน่วยก็มากกว่าอันนึงก็เป็นเจ็ดเนาะ มากกว่าหลักร้อยนะครับ สูงกว่าหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเราจะได้เลขเก้า เลขหก เลขเจ็ดนะครับ ส่วนที่หลักไม่มีก็คือศูนย์นะ ฉะนั้นเวลาใส่ก็คือ เก้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด นะครับ หรืออะไรครับ เก้าหมื่นหกร้อยเจ็ด ครับ ไม่บอกเจ็ดหน่วยนะ เจ็ดเฉยๆเลยครับ เก้าหมื่นหกร้อย แล้วก็เจ็ดครับ ได้ตามนี้เลยครับ เก้าหมื่นหกร้อยเจ็ด ครับ เก้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด นี่เก้าครับ ศูนย์นะ หก ศูนย์ แล้วก็เจ็ดครับ เก้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด นะ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับหน้าที่เก้าครับ